ไปอย่างเงี้ย เราก็ต้องคอยดูอะไรกัน ทีนี้ก็มาในส่วนที่ลุงบอกว่าลุงไปเห็นคอมเมนต์
อืม อืม
เมื่อวานนี้เป็นงานวันทำบุญใช่ไหมคะ
<clears throat>
ปุ้ยจำได้ว่าปุ้ยพูดอะไรลงไป ปุ้ยว่าละคุณนิทัศน์วิมลสิงห์ คุณนิทัศน์วิมลสิงห์สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ยินดีนะคะ
คุณนิทัศน์ วิมลสิงห์ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ
ทีนี้พี่สนบอกว่าพี่มนทานามสกุลท่านทำประชาชนงองูสองตัวเออถูกนามสกุลท่านเนี่ย
เออ
ทีนี้นะคะ
นามสกุลท่านเนี่ย <chuckles>
ก็จะมีจะมีคนหนึ่งนะคะเพื่อนๆ จะมีคนหนึ่งอ่า มีท่านหนึ่งแต่เคยเข้ามาช่องปุ้ย เสือเขาโพสต์ คือเสือบอกว่าคนที่ชอบบูลลี่คนอื่น
อืม
นะคะ แล้วปุ้ยเห็นละ แล้วคนนี้เคยเข้ามาช่องปุ้ย ลักษณะการพูดจาเป็นแบบนี้
อืม <chuckles>
ปุ้ยก็เลยต้องถามเขาเหมือนกันว่า คุณก็ต้องไปถามตัวเองว่าคุณอยู่ตรงไหน คุณก็ไปอยู่ตรงที่คุณชอบ ในความคิดปุ้ยนะ อันนี้ไม่ได้พูดแบบใช้ว่าอะไรที่เราชอบเราก็ไปดูดิ อะไรไม่ชอบเราจะมานั่งด่าคนอื่นทำไมวะ
อืม
ปุ้ยไม่เข้าใจอ่ะ คือ ไม่ชอบเราก็ไม่เข้าอยู่แล้ว ถูกป่ะ
อืม
คือ คือปุ้ยไม่รู้แล้วเขา แล้วทำไมไม่เข้าช่องลุงกับป้าเองอ่ะ ไปบอกในช่องเสือทำไมอ่ะ
อืม เออ
ถูกป่ะ อันนี้ปุ้ยสงสัย แล้วคนที่เคยเข้าช่องปุ้ย ไอ้มิตรอะไรเนี่ย มิสซูซันติเนี่ย
เออ
ปุ้ยไม่รู้หรอกเขาเป็นใคร ปุ้ยเขาเคยเข้าช่องปุ้ย แต่ว่าปุ้ยไม่ได้รู้ว่าปุ้ยน่ะ มีปัญหาหรือไม่มีปัญหากับเขาไม่ไม่
อืม
ไม่ใช่อย่างนั้น แต่ปุ้ยจะมาอธิบายว่าคุณน่ะ ถ้าคุณไม่สบายใจอ่ะ คุณต้องถามตัวเองว่าคุณอยู่ตรงไหน
เออถูก
ชอบใครคุณก็ไปตรงนั้น แต่คุณแล้วถ้าคุณไม่ชอบป้า
ถูกต้อง
คุณก็ทำไมไม่ไปบอกป้า
อืม
คุณเข้าไปช่องเสือทำไม อันนี้แหละมันไม่เจ๋ง
<chuckles> เออใช่
อันนี้แหละที่มันไม่เจ๋ง
ถูก <chuckles>
คุณทำไมไม่เข้าไปบอกป้าล่ะ ทีนี้ก็พิมพ์เขาก็บูลลี่
อืม
ขออ่าน
เหมือนคุณเดินเข้าไปร้านขายก๋วยเตี๋ยว โล จะไปสั่งขนมจีน
จะไปด่าคนอื่นทำไม ก็ไปด่าเขาเลย
ใช่ไหม
เออ
คุณ เขาขายก๋วยเตี๋ยวคุณจะไปกินขนมจีน
ไม่ชอบใคร
ไม่ใช่แล้ว <chuckles>
ถูก ก็คุณ ก็คุณไม่ชอบเขาอ่ะ
คุณไปผิดที่อะ <chuckles>
คุณก็เข้าไปบอกเขาสิ บอก แล้วเดี๋ยวเขาจะถามว่า ไม่ชอบแล้วยังไงคะ คือคนที่ฟังก็ไม่ อ่ะ เขาเขียนอย่างนี้เพื่อนๆ เพราะลุงจำไม่ได้ ปุ้ยเอามาอ่านเลย เจริญลง
อืม
คนเหลือแค่เนี้ย ก็อวยกันเอง
อืม
ดูมันแต่งตัวเหมือนตัวตลก พยายามจะอยู่เหนือคน ก็ได้แค่คนในนา
อืม
ดูแม่ ขออนุญาตขอประทานโทษค่ะ ดูแม่นกน้อย คุณแม่นกน้อยไม่เกี่ยวนะคะแต่อันนี้เอามาเทียบนะคะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเออ
ดูแม่นกน้อยนั้นเขารวยจริง
อืม
แต่งตัว แต่แต่งตัวเป็น ถึงจะรวยก็น่า ก็ทำตัวเสมอกับทุกคน ไม่ใช่ขี้เหร่อย่างมัน อีกายังไงก็อีกา คือ อีกาที่คุณพูดอีฉันน่ะงง
อืมอือ ครับ
คุณอีอีบูบู เอฟ ซี พลังเงียบยืนหนึ่ง สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
คุณอีบูบู สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ
อันเนี้ย
สำ
อันเนี้ยปุ้ยงง ถ้าคุณจะบอกว่า ขี้เหร่
เออ
อีกาก็ยังไง ก็ยังเป็นอีกา
<coughs>
ก็ไปบอกเขาสิ ไปหาเสือแล้วจะให้เสือ จะให้เสือไปบอกเขาเหรอ คุณก็ไปบอกเขาสิ
เออ
คุณมองเขาว่าเป็นอีกา แต่คนอื่นเขาไม่ได้มองแบบนั้น
อืม
เมื่อวานปุ้ยพูดอะไร พี่ปุ้ย อ่ะปุ้ย พี่คุณหรือเปล่าไม่รู้ แต่ปุ้ยว่าคนที่อายุเกินปุ้ยไปหรือเท่าปุ้ยอ่ะ
อืม อืม
คงมีสติสัมปชัญญะและวิจารณญาณที่ดี ไม่ใช่คงไม่เป็นแบบนี้นะคะ
อืม
ปุ้ยก็จะถามว่า เออ คุณเป็น เอฟ ซี ใคร
อืม
คุณไม่รู้เลยเหรอ ว่าป้าเขาใส่เสื้อผ้าใคร
เออ
นิดนึง
อืม
คุณไม่ได้ เอฟ ซี เขา เหมือนคนที่มาพิมพ์ช่องปุ้ย แต่ไม่ได้ดูมาว่ากูก่อนเลย
อืม
ยังไม่ได้ดูเลยว่ากูพูดอะไร กูก็บอกว่ากูเล่าตามคลิป
อืม
ถูกไหม อันนี้ก็เหมือนกัน คือแบบ เอ้า ไม่ใช่ตัวจริงนี่หว่า
อืม ใช่
คนที่ตัวไม่จริงไม่ต้องมานานนี่เขาก็รู้นะ
<coughs>
คุณไม่เคยรู้ ว่ามีท่านหนึ่งแกจะส่งเสื้อผ้าให้ป้าตลอดจนป้าใส่ไม่ทัน
<chuckles>
แล้วแถมขอโทษ
อืม
ปุ้ยไม่ทราบว่าเทสของคุณหรือคลาสของคุณน่ะ มันเป็นแบบไหน
อืม
คุณจะให้ป้าเขาใส่อะไรฮะ สายเดี่ยวหรือยังไง
เออยังไงเออ
คือนี่เขาก็ใส่
ยังไง
ผ้าข้างในก็มีซับพร้อม
เออ อืม
แล้วก็เป็นกระโปรง สีก็ถูกกาลเทศะ เป็นสีขาวแถมมีกุ้นเล็กน้อย
ใช่ ถูกต้อง อืม
เขียนแบบเนี้ยดูเหมือนอิจฉาเขา
อืม
คือพี่ปุ้ยน่ะงง พี่ปุ้ยแบบ
อืม
เอ้า ยังไงวะ ปุ้ยมองว่าเมื่อวานป้าเขาใส่ เขาเป็นแม่งานค่ะ เขาเป็นเจ้าของบริษัท
<clears throat> อืม
คุณจะให้เขาใส่เสื้อยืดกางเกงยีน เพราะเขาเป็นผู้หญิง ปกติผู้หญิงทางอีสานโดยเฉพาะมีงานเนี่ย ถ้าเขาไม่ต้องทำอะไรที่มันคล่องแคล่วว่องไวเนี่ย เขาก็จะใส่กางเกงเหมือนเหล่ายูทูบเบอร์ แต่ผู้หญิงทั่วไปเนี่ย
อืม <clears throat>
ถ้างานบุญดูพี่ยูโรเป็นตัวอย่าง พี่ยูโรใส่ผ้าซิ่น
ใช่ ใช่ถูกต้อง
ผ้าสวยๆอ่ะ ถูกป่ะ แล้วคุณคิดว่าไอ้ที่คุณพูดว่า
อืม อืม
พยายาม เอา เอาให้แน่ อันนี้เริ่มงง
อืมเออ ๆ
เดี๋ยวอันนี้เริ่มงงบอกว่าพยายามทำตัวเหนือคนอื่นก็ได้แค่คนในนา
อืม เหนือคนอื่น
อ้าว
อา
ตกลงคุณว่าเขาแต่งตัวดีหรือไม่ดี
เออ
ทีนี้พอมาบอกบอกว่า แต่งไปแล้วก็เท่านั้น เอาตกลงเขาแต่งดีหรือไม่ดี
อืม เออ
อันนี้พี่ปุ้ยนะมาบอกเลยนะว่า
อือฮึ
จะเอาชื่อไหม เขาชื่อคุณแม่
อืม
คุณพี่นนนันทพร นนทพร เขาส่งมาทุกครั้ง
อืม
ครั้งละเป็นล็อต
ใช่
ล็อตละห้าตัว ป้าใส่ไม่ทัน แล้วแต่ละตัวที่เขาส่งให้ป้าเนี่ย สมวัย ถูกกาลเทศะ
อืม ถูกต้อง
สีไม่ได้ฉูดฉาด ปุ้ยว่า taste เขาก็ดีนะคะ คุณอาจจะ taste low taste ไปนิดนึง อันนี้ปุ้ยนิดนึง มันไม่จะต้องเวอร์วังอะไร อันนี้เป็นปกติ เขาต้องแยกให้ถูกค่ะ สมมุติว่าปุ้ยเข้าไปที่ไหนเนี่ย มันต้องมีคนนึงเป็นหัวหน้าไหม คือนั้นเขาเป็นเจ้าของบริษัท จะให้ทุกคนแต่งตัว
อืม
ดูดีกว่าเจ้าของบริษัท มัน มันก็ไม่แปลก แต่ว่าถ้าเขาจะแต่งตัวดีก็ไม่แปลก
อืม
เขาจะสวยอยู่ในบ้านเขาแค่กับในครอบครัวเขา หรือจะสวยอยู่ในนา มันก็เป็นเรื่องของเขา แต่สิ่งที่มันไม่ดีที่ปุ้ยจะแนะนำคุณ คุณจะได้สบายใจ อันนี้คุณเครียดแค้นอะไร
อืม
คุณจะได้ไม่ต้องงง
อืม
แล้วคุณบอกว่า เนี่ย คนนั้นรวย ปุ้ยอะคิดว่า เอฟ ซี ของคุณแม่นกน้อยเนี่ย น่ารักกว่านี้
<chuckles>
ปุ้ยก็เลยไม่รู้ว่าคุณน่ะเป็น
ใช่
เอฟ ซีใคร
อืม
เพราะคุณก็เคยเข้ามาช่องปุ้ยด้วย
เออ
แล้วก็พิมพ์งงๆแบบเนี้ยปุ้ยก็เลยแบบว่า
อืองงเออ
กูจะใส่ชุดหมอดีไหม กูจะรักษาดีไหม
<chuckles> เออ
คือกูงงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขออ่านก่อนแล้วเล่าต่อ
แต่สำนวนคล้าย ๆ น่าจะชอบดูช่องต่างประเทศนะ สำนวนคล้าย ๆ กัน เหมือนช่องต่างประเทศเลย
<chuckles>
ประมาณอย่างเงี้ย
คุ
ชอบกันแขวะกระแนะกระแหน อย่างเงี้ย <chuckles>
อ๋อ ชอบแซะใช่ไหม
เออ
เอ่อ แนะนำให้ซื้อเสียมนะฮะ ซื้อเสียมนะฮะ
<chuckles>
พี่มนทาเรือนไทยบอกว่าป้าใส่ชุดสวยมาก พี่คะ เราก็มองออกอ่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเทสเราดี คลาสเราได้ใช่ไหมพี่มนทา
<chuckles>
ใช่ไหมพี่ชโน คุณสุมิตาเดจิโปสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณนวลศรีอุปมาบอกว่าที่ป้าใส่ชุดสวยก็มี เอฟ ซี แม่แม่ใจดีบุญ ใจบุญส่งให้ป้านะ ป้าไม่ได้ซื้อเองชุดสวยๆจ้า ป้าต้องใส่จ้า งง คงไม่ใช่ เอฟ ซี ลุงป้าแน่นอนจ้า ถูกไหมคุณนวลศรี
ถูกต้อง อืม
พี่ชโนบอกว่า พยายามเปรียบเทียบให้แรง ถามนะ ไตร่ตรองดีหรือยัง ที่เม้นน่ะ ไม่เข็ด แผนบูลลี่สิเรา เออ
อืม
บูลลี่แล้วไงต่อ เขาไม่เล่นต่อ จบข่าว ปุ้ยไม่ได้เอามาเล่นนะ แต่ปุ้ยเอามาบอกว่า จะให้คุณรู้ตัวเองว่าคุณไม่ได้เป็น เอฟ ซี เขา แต่ถ้าคุณไม่ชอบเขา ปุ้ยว่าป้าไม่โกรธ คุณเข้าไปพิมพ์ในช่องเขาเลย เดี๋ยวป้าเขาตอบเองนะคะ
อืม ใช่
ไปพิมพ์ช่องเสือ เสือเป็นใครอ่ะเสือไม่ใช่สามีป้า
เออ อืม
โอเคนะคะ ประมาณนี้ พี่ชนาการทิวบอกว่าหลานสาวพี่ซื้อบ้านในโครงการแม่นกน้อยค่ะ หลานอยู่กับแม่ต่อ อ๋อเหรอคะ
อ๋อ เหรอครับ?
แม่นกน้อยพิษณุโลกใช่ไหมคะ อ๋อ โอ้คือแกทำอสังหาริมทรัพย์นะคะ
อืม ใช่ ๆ
ก็ต้องบอก ก็ปุ้ยก็ต้องบอกแล้วว่า คือคุณแม่เนี่ย ลุงก็พูดเองบอกว่า คุณแม่นกน้อย ปุ้ยขออนุญาตเอ่ยนาม แล้วมีพี่อีกท่านหนึ่งเนาะ ที่แกก็เป็นคนซื้อเสื้อชุดสีดอกปีบให้ลุงกับป้าน่ะ
อืมๆใช่ๆ
พี่อีกท่านหนึ่งคือแกเป็นคนน่ารักทั้งหมดแหละค่ะ คนพิษณุโลกเขาก็น่ารักเป็นส่วนใหญ่
อืม
ทุกจังหวัดมีคนที่คิดหรือไม่เหมือนคล้ายกับเรา
ถูก
แต่อันเนี้ยคุณอย่ามายกตัวอย่างหรือคุณจะมาเสี้ยม แต่การเสี้ยมของคุณเนี่ยมันอ่อนดอยอ่อนด้อยไปนิดนึง เพราะพี่บอกแล้วว่าพี่งงนะคะ
อืม
แล้วก็ ถ้าเจ๋งต้องเข้าไปด่าที่ช่องเขาเลย
อืม
คุณไม่ชอบไปบอกเขา แล้วถ้าสมมุติว่าไม่ชอบปุ้ยมาบอกปุ้ย ปุ้ยก็บอกไม่เป็นไร ไม่แปลก คุณไม่จำเป็นต้องชอบเรา ปุ้ยพูดได้
อืม อืม
สำหรับตัวปุ้ยนะ ปุ้ยไม่รู้สึกอะไร
อืม
อุ๊ย ฉันเกลียดคุณมากเลยคุณปุ้ย
<coughs>
โอเคค่ะ
อือฮึ
ปุ้ยไม่ทำอะไร ปุ้ยจะไปทำอะไรอะ
เออ
คนเราปุ้ยจะไปบอกให้เขามารักปุ้ยได้ไง มันก็ไม่ได้ไง
ถูก
ถูกเปล่า
อืม
พี่ชนาการทิวบอกว่า คนที่ว่าเขาไปดูตัวเองก่อนค่ะ ถูก
ถูกต้อง
แล้วบอกว่า เหมือนแต่ เออ ไอ้คำพูดเนี้ย ไม่ใช่เป็นคนขี้เหร่อย่างมัน คุณต้องสวยกว่าเขานะเนี่ย
<chuckles>
ที่พูดเนี่ยคุณต้องสวยกว่าเขานะ
เออ ถูก
ถ้าสมมุติว่าคุณขี้เหร่กว่าเขา โอ้โฮ ร่อแร่ ร่อแร่เลยนะจ๊ะ คือไม่ได้นะคะ นิดหนึ่งนะคะ ไม่มีอะไร ป้าเขาไม่ได้อะไร ปุ้ยก็ไม่ได้ขึ้นอะไรแต่ปุ้ยแค่มาบอกว่า
อืม
ลุงเขาบอกว่า ลุง เอ่อ ไม่ได้สนใจในประเด็นนี้ ลุงพยายามที่จะไม่ข้องแวะ หรือจะยุ่งเกี่ยว คือในสิ่งที่ลุงเนี่ยเขาทำอยู่ทุกๆวันเนี่ย ถ้าใครจะบอกว่าวันนี้มันจะมีคลิปหนึ่งที่เขาถามป้าแทย่าอาชีว่า เอ่อ มันคงมีช่องอ่ะ มันมีช่องนึงแหละ
อืม
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
อืม
ที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรของแกอะ ตามภาษาแกคือไม่เลือกอ่ะ สากกะเบือยันเรือรบ ช้างหมาวัวควายคนอะไรแกเอาไปทำเป็นคอนเทนต์หมดอ่ะยายคนนั้นอ่ะนะคะ
อืม อือฮึ
ก็ขึ้นแบบว่าหาว่าเขาทำเรื่องหรือจะต้องแสดง แสดงเพื่ออะไรวะกูจะไปหาตาหายายกูเนี่ย
อืม
กูจะแสดงเพื่ออะไร เออ ขอถามนิดนึงแสดงเพื่ออะไร
อืม
ยายมีปมด้อย
อืม
ไม่มีญาติพี่น้อง พ่อตัวเองยายยังไม่ไปดูเลย ปุ้ยไม่ได้ตั้งใจ ปุ้ยก็ถามยายไงเรา
<chuckles> อืม
ถูกไหมล่ะ ยายจะว่าเขาแสดงได้ไง ปุ้ยไม่ได้ไปชมยายนะคะ ถ้าปุ้ยพูดอะไรผิดปุ้ยขอประทานโทษ แต่ปุ้ยเห็นหัวข้อที่ขึ้นอย่างเงี้ย มันไม่น่าใช่หรอกค่ะยาย เขาไม่แสดงหรอก
อืม
คนเราอ่ะ รักก็รัก ไม่รักก็ไม่รัก แสดงเพื่อ กูไม่ได้ไปฮอลลีวูดยาย นะคะ ทั้งบอลลีวูดและฮอลลีวูดอะค่ะ
คุณหมวยวัชรา ลินนัว ๆ สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับ
คุณวัชราลินนวลสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
คุณหมวยบอกว่า สวัสดีค่ะเจ้ พี่แสงยุ่งแต่ดูตลอดนะคะอ๋อ
ขอบคุณค่ะ แกยุ่ง แกยุ่งช่วงนี้แกยุ่ง
รักทุกคน ฝากหัวใจอ้วน ๆ ของหมวยให้ทุกคนนะคะ <chuckles>
เออ ปุ้ยก็อ้วนเหมือนกัน คนรับหัวใจก็อ้วนเหมือนกันค่ะ กาแฟสดไข่ดาว
อากาศกำลังสบายอ๋อ
กล้วยหอม กินแล้วจะ ว้าย
อืม
คุณศรีวัฒนาเพชรผ่อง สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
คุณศรีวัฒนา เพชรผ่อง สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ
คุณหมวยบอกว่าอากาศสบาย สององศาหิมะตกนิดหน่อย นิดหน่อยนะคะพี่ชโนบอกว่า
นิดหน่อย
ไอเราก็ไม่บูลลี่ใครไง เพราะเราส่องกระจกทุกวัน ส่องบ้าง ถูก เราไม่บูลลี่ใคร เราดูตัวเรา
อืม
เฮ้ย หน้าตามงี้เหรอ ได้ กูของแปลก สำหรับปุ้ย กูไม่บูลลี่ใคร ทุกคนมีความเป็นตัวเอง แต่อันเนี้ยพยายาม คือพยายามเสี้ยม
อืม
จับโน่นจับนี่มาเสี้ยมแต่ไอการทำแบบเนี้ย
เออใช่
มันง่ายไป มันง่ายไป มันชั้นเดียว
อืม
มันอ่อนเชิงกลนิดนึง อ่ะ ประมาณนั้น ปุ้ยก็จะพูดแค่นี้นะคะ ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ แต่ว่าปุ้ยแนะนำว่าเข้าไปช่องป้า อย่า อย่าใช้บ่อย อย่าใช้บ่อย รู้จักใช้บ่อยไหม อย่างโง่อีกล่ะ ใช้บ่อยนะคะ ใช้บ่อย โอเค อย่าใช้บ่อย เอาตัวตนเราเข้าไป ถ้าเราไม่ชอบใครเราก็ไปบอกเขา แต่เจ้าของช่องอ่ะ ถ้าเขาจะตอบรับกลับคุณมายังไงก็ว่าไป
อืม
แต่ว่าไม่ตอบรับก็ไม่เป็นไร เพราะคุณก็ไปแสดงเจตจำนงแล้วนี่บอกว่า ฉันเกลียดเธอ อีขี้เหร่ อีกาอีไก่
อือฮึ
อีหมา อีแมว เออก็เขียนไปเถอะ
เออ เออ
คือจะมาเขียนบอกปุ้ยบอก
เนาะ
จ้า
จะมาฝากคนอื่นทำไมเอออืม
ให้ปุ้ยทำอะไรอ่ะ ให้ปุ้ยทำอะไร เอาคนไม่ชอบก็ให้กูทำไงล่ะ
อือฮึ
เนี่ย
คุณหมวยบอกว่า หมวยก็ส่องกระจกทุกวัน กระจกบอกสวยจ้ะ
<laughs> ฉันก็ชอบ
<chuckles>
คุณหมวยเรารักเธออะ หมวยก็ส่องกระจกทุก
อืม
กระจกทุกวันนะคะ กระจกบอกว่า สวยค่ะ โอ้ยสุดยอด
<chuckles>
จริงไหมคะคุณถนอมศรี อ้าว นี่